สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะกับรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาและสถาบันพระปกเกล้าวันนี้ดิฉันสุภดาวิจักรชัยวงศ์พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หรือว่าโรงพยาบาลจุฬานั้นมีอายุครบรอบ100 ปีแล้วนะคะแน่นอนค่ะว่า100 ปีนั้นมีภารกิจที่สำคัญมากมายและเร็วๆนี้ค่ะเพิ่งผ่านพ้นไปนะคะกับการจัดกิจกรรมครบรอบ100 ปีของโรงพยาบาลจุฬาเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ากิจกรรมนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปชมกันค่ะ
เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ยังทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระยุพราช ได้เสด็จกลับจากการศึกษาผ่านประเทศญี่ปุ่น ทอดพระเนตรเห็นโรงพยาบาลของสภากาชาดญี่ปุ่นดูสง่างาม ครั้นเสด็จกลับถึงเมืองไทย จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างโรงพยาบาลสมัยใหม่ขึ้น เพื่อเป็นสถานที่ฝึกแพทย์ฝ่ายทหารและฝึกคนพยาบาล ให้ชำนิชำนาญ จะได้มีนายแพทย์ไว้ใช้งานยามศึกสงคราม เป็นโรงพยาบาลกาชาดให้เป็นหลักฐานต่อไป ครั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสู่สวรรคาลัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีประสงค์ที่จะทรงบำเพ็ญพระราชกุศล พร้อมด้วยพระราชภาดาและภคินีสนองพระเดชพระคุณสมเด็จพระบรมชนกนาถพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าหลวงทรงพระชนอยู่นั้น ได้ทรงพระราชดำริจัดตั้งสภากาชาด ซึ่งเรียกได้เวลานั้นว่า สภาอุณาโลมแดงขึ้นไว้ โดยรับการรักษาพยาบาลผู้เจ็บไข้ได้ป่วยตามมติของนานาชาติที่เจริญแล้ว แต่การสภากาชาดไทยยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ ถ้าจะบริจาคทรัพย์สร้างโรงพยาบาลสภากาชาดขึ้นก็จะเป็นกุศล อันประกอบด้วยถาวรประโยชน์อนุโลม ตามพระประสงค์องค์สมเด็จพระบรมชนกนาถ และเป็นเกียรติแก่ราชอาณาจักร โดยทรงดำริเห็นพ้องกันบรรดาพระราชโอรสพระธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีก 42 พระองค์ ได้รวบรวมพระราชทรัพย์จำนวน 122,910 บาท เพื่อสมทบทุนทรัพย์พระราชทานจากพระราชานุญาตพิเศษ ให้สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นเงินทุนสภากาชาดเดิมนำมาก่อสร้างโรงพยาบาลขึ้น และทรงโปรดให้พระราชทานนามตามพระปรมาภิไธยสมเด็จพระบรมชนกนาถว่า โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผู้ทรงเป็นพระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทย และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถผู้ทรงเป็นสภานายิกาสภากาชาดไทย ได้ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสืบมาจวบจนปัจจุบัน และพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงดูแลและอุปถัมภ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สืบมา
และวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์โสภณ นภาธรค่ะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกอาจารย์นะคะในโอกาสครบรอบ100
ครับ
ปีเนี่ยทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้มีการจัดกิจกรรมอะไรพิเศษบ้างคะ
ครับวาระครบ100 ปีก็ถือว่าเป็นวาระพิเศษวาระสำคัญนะครับก็จะมีกิจกรรมที่จะร่วมเฉลิมฉลอง100 ปีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยหลากหลายนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมก็มีทั้งกิจกรรมซึ่งเป็นกิจกรรมวิชาการและกิจกรรมสันทนาการ
เอากิจกรรมวิชาการก่อนค่ะมีอะไรบ้างคะ
ครับกิจกรรมใหญ่ซึ่งเพิ่งดำเนินการผ่านไปไม่นาน
ค่ะ
คือกิจกรรมเฉลิมฉลอง ชื่อศตวรรษอัศจรรย์ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เรายังมีกิจกรรมประชุมวิชาการ100 ปีโรงพยาบาลจุฬาซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการทำนิทรรศการแล้วก็เป็นเหมือน Open House โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วก็คณะแพทยศาสตร์จุฬานะครับในช่วงปลายปีนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมสันทนาการเช่นการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลการประมูลผลงานศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เพื่อจะหาทุนจัดซื้อเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์เหมือนกันก็ดำเนินการไปแล้ว100 ปีที่ผ่านมานะครับผมต้องขอขอบพระคุณ นะครับคุณผู้ชมคือคนไทยทุกคนนะครับที่ให้ความสนับสนุนให้ความไว้วางใจกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มาตลอด 100 ปีนะครับเรามีโอกาสที่จะให้การรักษาพยาบาลโรคซึ่งมีความซับซ้อนโรคซึ่งยากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้การค้นคว้าการรักษาพยาบาลใหม่ๆสำหรับ ประชาชนคนไทย เพื่อยกคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้นนะครับใน 100 ปีที่ผ่านมา ในอีก 100 ปีข้างหน้าคือศตวรรษที่ 2 ผมว่าเราก็มีความพร้อมนะครับพร้อมที่จะพัฒนาการรักษาพยาบาลให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปอีกนะครับจะมีการนำเครื่องมือใช้ทางการแพทย์ซึ่งทันสมัยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยมาร่วมใช้ในการให้การรักษาพยาบาลนะครับพร้อมที่จะร่วมมือกับเครือข่ายอื่นในการพัฒนาระบบสาธารณสุขของไทยให้ดีขึ้นนะครับและก็พร้อมที่จะดูแล ประชาชนคนไทยทุกคนอันนี้ก็เป็นพันธกิจสำคัญของโรงพยาบาลจุฬานะครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้อำนวยการของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยรองศาสตราจารย์นายแพทย์โสภณ นภาธรมากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ และวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยฝ่ายบริหารมาร่วมพูดคุยค่ะขอต้อนรับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐ ตรีวิจิตรศิลป์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
ค่ะ ในการสัมภาษณ์ขออนุญาตเรียกอาจารย์นะคะ
ครับผมยินดีครับ
อาจารย์คะในฐานะที่อาจารย์เนี่ยเป็นฝ่ายบริหารตรงนี้จุดเด่นของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับตลอดระยะเวลา 100 ปีที่ผ่านมานะครับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ ก็ได้คู่กับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
ก็จุดเด่นคงเป็นเรื่องบุคลากรคณาจารย์แพทย์นะครับ รวมทั้งฝ่ายการพยาบาลนะครับ ที่ได้มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพนะครับจนกระทั่งสร้างสะสมความเป็นหนึ่งนะฮะในประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ปลูกถ่ายไตนะครับ ปลูกถ่ายตับนะครับ ปลูกถ่ายหัวใจนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญก็เป็นเรื่องของเด็กหลอดแก้ว
อืมค่ะ
นะครับเด็กหลอดแก้วนี่ก็เป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ รวมทั้งได้มีการผลิตเครื่องถ่ายหัวใจนะครับฟอกเลือดต่างๆเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ
ค่ะ
เรื่องของ MRI เราก็เป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะนอกจากในส่วนที่เป็นแห่งแรกของประเทศไทยหลายๆอย่างแล้วนะคะตรงนี้เรามีการพัฒนาหรือมีการบริหารบุคลากรเหล่านั้นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับในแง่ของความเป็นหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ได้สืบทอดกันมาโดยตลอดนะครับ ก็เป็นปณิธานของพระองค์ท่านนะครับ พระมหาธีรราชเจ้าผู้สถาปนาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ให้เป็น
ค่ะ
พระองค์ท่านใช้คำว่าให้เป็นโรงพยาบาลอันวิจิตรนะครับ
ค่ะ
เทียบเท่าทัดเทียมนานาประเทศนะครับนานาชาตินะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแง่ของบุคลากรเองเนี่ยนะครับ ทุกท่านอาจารย์ทุกท่านเนี่ยจะต้อง มีการลงไปเรื่องความสาขาย่อยนะครับ ความเฉพาะทางก็ได้มีการส่งไปดูงานนะครับ ไปเรียนรู้นะครับเนี่ยเอาสะสมประสบการณ์ความชำนาญต่างๆ กลับเข้ามานะครับ เพื่อรักษาความเป็นหนึ่ง ตลอดไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ นอกจากความเป็นหนึ่งในหลาย ๆ ด้านที่กล่าวมาแล้วนะคะ ในส่วนของเรื่องของกิจกรรมนะคะ ในฐานะที่ปีนี้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะคุณผู้ชมครบรอบ
ครับ
100 ปีย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ตรงนี้ฝ่ายบริหารได้มีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับผม ที่สำคัญก็คงเป็นศตวรรษอัศจรรย์นะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับสยามบรมราชกุมารีก็ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็นับเป็นความ กรุณาของพระองค์ท่านอย่างยิ่งนะครับรวมทั้งพระองค์ท่านเมื่อวันที่ 28 พฤษภา
ค่ะ
นะครับพระองค์ท่านก็เสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานในพิธีมังคลาภิเษกนะครับเหรียญพระบรมรูปนะฮะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ค่ะ
เพื่อเฉลิมฉลอง100 ปีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา อีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งอยากจะคงต้องเอ่ยถึงนะครับแม้จะผ่านไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ 13 มีนาคมนะครับ
ค่ะ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยก็ได้รับความเอื้อเฟื้อความกรุณาความเมตตาจากศิลปินแห่งชาติมากมายรวมทั้งศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ศิลปินรุ่นเยาว์และนักสะสมภาพต่างๆนะครับก็ได้บริจาคภาพนะครับซึ่งสวยงามมากนะครับก็จัดเป็นงานกิจกรรมที่เรียกว่าศิลปินร่วมบุญเกื้อหนุน
ค่ะ
100 ปีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับก็มีการประมูลผลงานศิลปะในวันนั้นก็ได้รับความเมตตานะครับก็พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานในงานด้วยนะครับวันที่ 16 นะครับถึง 20 นะครับก็เป็นการประชุมวิชาการเฉลิมฉลอง 100 ปีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์จะ 16 มิถุนายนนะครับที่จะถึงครับซึ่งจะมาให้ความรู้ประชาชนทั่วๆไปนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการเปิด
เรียก ค่ะ มิถุนายนนะคะ
Open House ของคณะแพทย์นะครับเพื่อเปิดให้ผู้ ประชาชนได้เข้ามาดูนะครับในสถานที่ต่างๆครับ
อืม ค่ะ
ขณะนี้โรงพยาบาลได้มีดำเนินการสร้างตึกนะครับตึกภูมิสิริมังคลานุสรณ์นะครับซึ่งจะเป็นอาคารหลังใหญ่นะครับ
ค่ะ
พื้นที่ 229,000 ตารางเมตรนะครับแล้วก็มีทั้งหมด
โอ้ค่ะ
29 ชั้นนะครับมีชั้นใต้ดินที่จอดรถอีก
ค่ะ
400 คันนะฮะอีกประมาณ
ค่ะ
4 ชั้นรวมทั้งชั้นดาดฟ้าก็จะเป็นชั้นที่เฮลิคอปเตอร์ลงได้นะครับแล้วก็ชั้นล่างก็จะเป็นห้องฉุกเฉินนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินที่สามารถ
ค่ะ
refer นะฮะ เคลื่อนย้ายผู้ป่วยได้โดยทางเฮลิคอปเตอร์นะครับเพื่อจะลงนะครับแล้วในตึกนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องผู้ป่วยทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
1,250 เตียง
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ห้องผ่าตัดทั้งอย่างเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ one stop service
เป็นยังไงคะ
ก็คือมีห้องผ่าตัดอยู่ในนั้นหมดเลยไม่ว่าจะทุกแผนกนะครับห้องผ่าตัดทั้งหมดก็57 ห้อง
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็MRI ก็จะอยู่อีกประมาณ 3 เครื่อง CT สแกนอีก 3 เครื่องนะครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องของการรักษาผู้ป่วยที่ให้ความซับซ้อนโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับเรื่องของการเปลี่ยนอวัยวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นไตตับหัวใจตับอ่อนอะไรต่างๆนะครับปีหน้าก็คงจะเริ่มเปิด
ค่ะ
ให้บริการได้ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของรายการในช่วงนี้ค่ะตอนนี้ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐ ตรีวิจิตรศิลป์มากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์สมชายธนวัฒนาเจริญรองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะในฐานะที่อยู่ฝ่ายกิจการฝ่ายนิสิตนะคะ
ครับ
ตรงนี้ท่านรองคณบดีเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการจัดงาน100ปีของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ยังไงบ้างคะ
ครับ เมื่อมีงานครบรอบ 100 ปีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เราก็พยายามที่จะให้นิสิตเนี่ยเข้าไปมีบทบาทเกี่ยวข้องกับในงานนี้ด้วยนะครับ โดยที่ตัวผมเองเนี่ยก็เข้าไปมีส่วนเป็นกรรมการของการจัดงานนะครับ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็จะ มีงานที่ออกมาเป็นงานที่ชื่อว่าศตวรรษอัศจรรย์ 100 ปีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
ค่ะภายในงานนั้นมีอะไรเป็นพิเศษบ้างคะอยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับ ครับก็คงถือว่าเป็นเรื่องยาวเลยนะฮะเพราะว่าเราเตรียมการกันเป็นเวลาหลายเดือนแล้วก็จัดที่คิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เคยจัดมานะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่เริ่มแรกก็จะมีในเรื่องของส่วนที่เป็นปฐมบทของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับเริ่มเป็นตั้งแต่ประวัติศาสตร์ที่
ค่ะ ค่ะ
กำเนิดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้อย่างไรนะครับโดยที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นผู้ที่มีพระราชดำริแล้วก็ได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์สำหรับ
ค่ะ
สมเด็จพระราชบิดาก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของการที่เตรียมการสร้างแล้วก็มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลตั้งแต่คนที่1จนมาถึงปัจจุบันนะครับแล้วเราก็ได้เชิญคณบดีหรือผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วก็หัวหน้าพยาบาลเนี่ยได้มาในงานนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นเกียรติกับท่านแล้วก็เป็นเหมือนกับมิ่งขวัญกับพวก
ค่ะ
เรารุ่นหลังเหมือนกันนะฮะเรียกว่าแต่ละท่านก็เรียกว่าเป็นปรมาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นพวกแพทย์หรือพยาบาลรุ่นที่จบมาจากจุฬาลงกรณ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะเป็นลูกศิษย์ลูกหาและได้กลับมาคารวะอาจารย์อะไรแบบนั้นครับ
ค่ะ กิจกรรมภายในงานที่จัดมีอะไรบ้างคะ
ครับคือนอกจากในส่วนตรงที่เป็นประวัติแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับผมคิดว่าแทบจะเรียกได้ว่าถ้าอยากรู้ประวัติศาสตร์การแพทย์นะฮะวิวัฒนาการที่เกี่ยวกับการแพทย์แผนปัจจุบันว่าใน100 ปีที่แล้วจนมาถึงบัดนี้เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการไปอย่างไรเราเอาตั้งแต่เครื่องไม้เครื่องมือโบราณนะครับบางชิ้นเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นมันมีเครื่องมือต่างๆที่ถือว่าเป็นชิ้นแรกในประเทศไทยอยู่หลายชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องเปลี่ยน ที่เรียกว่า Heart Lung Machine หรือว่าปอดหัวใจเทียมนะฮะไว้สำหรับผ่าตัดในช่องอกนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเครื่องมือผ่าตัดต่างๆจนกระทั่งวิวัฒนาการมาเป็นห้องผ่าตัดจำลองนะครับแทบจะเรียกได้ว่าเรายกห้องผ่าตัดของจุฬาลงกรณ์เนี่ยไปตั้งไว้ที่ศูนย์ประชุมให้คนมาเห็นภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเตียงเรื่องโคมไฟเรื่องการผ่าตัดส่องกล้องนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
และแม้กระทั่งภาพของการผ่าตัดเราก็จะปรากฏบนจอเป็นภาพ3มิติก็
ค่ะ
ผู้ไปชมนิทรรศการก็จะใส่แว่นดูแล้วเหมือนกับเข้าไปอยู่ในช่องท้องของมนุษย์นะฮะว่ามีอะไรยังไงบ้างแล้วผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่
ค่ะ
เป็นศูนย์ที่น่าประทับใจและเราก็คิดว่าเราภูมิใจกับสิ่งที่นำเสนอไปมากก็คือเรื่องของ เป็นร้อยปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับคนไข้คน
คืออะไรคะ
ครับคือเราเอาเคสคนไทยทั้งหลายแหล่นะที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้มีโอกาสดูแลนะครับเราเอาอาจจะเรียกว่าเป็นยุคหลังๆหน่อยเพราะว่าเราต้องไปสัมภาษณ์จากคนไข้เก่าที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเคสที่เรียกว่าถ้าไม่ได้รับการรักษาดูแลด้วยวิวัฒนาการของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หรือว่า
ค่ะ
ไม่มาที่เราไม่ทันเนี่ยคนกลุ่มนี้อาจจะไม่มีตัวตนอยู่ในขณะนี้นะครับเช่นคนไข้รายแรกที่เราเปลี่ยนหัวใจในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
คนไข้ที่เปลี่ยนประสาทหูเทียมทำให้เขาเกิดการได้ยินขึ้นมาทั้งที่ชั่วชีวิตมา 60-70 ปีเขาไม่ได้ยินอะไรเลย
ค่ะ
นะครับหรือว่าคนไข้ที่ถูกรถมินิบัสทับจนกระทั่งร่างกายเรียกถ้าเรียกว่าแหลกเหลวนะฮะเราแก้ไขจนกระทั่งปัจจุบันเขาเป็นคุณแม่ลูกสองที่มีความสุขนะครับแล้วก็เด็กแรกเกิดที่หนักเพียง500กว่ากรัมนะครับครึ่งกิโลคือเล็กกว่าฝ่ามือคนครับ
ค่ะ นิดเดียวค่ะ
แล้วก็เราก็เลี้ยงจนกระทั่งเป็นเด็กที่มาวิ่งให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชื่นใจนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญก็คือมหกรรมตรวจสุขภาพใน3วันนี้เนี่ยเราจัดตรวจสุขภาพฟรีนะครับคนที่มาสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนมาเสร็จแล้วมาแล้วเหมือนมาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็คือว่าเราทำบัตรผู้ป่วยให้เลยเรียกว่ายกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ยไปตั้งไว้ที่นู่นเรามีการตรวจตราด้วยเครื่องมือพิเศษนะครับเรามีการตรวจอัลตราซาวด์นะครับเรามีเครื่องเอ็กซเรย์อะไรไปตั้งที่นู่นเรากับว่าเหมือนไปตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เลยนะตลอด3วันก็มี
ค่ะ
ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมงานจำนวนมาก
ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของรายการในวันนี้ค่ะตอนนี้ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์นายแพทย์สมชายธนวัฒนาเจริญมากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ด้วยหัวใจทุกดวง ที่ร่วมกันทำหน้าที่ขับเคลื่อน ด้วยความเสียสละ ด้วยการแบ่งปัน เพื่อส่งผ่านโอกาสให้ทุกความฝัน ทุกความหวัง ได้พบกับปาฏิหาริย์จนบังเกิดเป็นความอัศจรรย์แห่งการช่วยชีวิตผู้คนทั้งหลาย เสมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มาตลอด100 ปี
และทั้งหมดนี้คือความร่วมมือร่วมใจของทุกคน ที่ทำให้เราสร้างปาฏิหาริย์ใน100 ปีที่ผ่านมา และเรายังคงก้าวต่อไปยังไม่หยุดยั้งไม่ย่อท้อด้วยหัวใจที่ทำเพื่อคนทุกคนอย่างแท้จริง และไม่ว่าจะอีก100 ปีต่อไป ปาฏิหาริย์ จะยังคงอยู่ณที่แห่งนี้เสมอ
เราเชื่อในเรื่องปาฏิหาริย์ เพราะปาฏิหาริย์สร้างได้ ไม่ใช่จากใครคนใดคนหนึ่ง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจากเราทุกคน และปาฏิหาริย์จะยังคงดำเนินต่อไป100 ปีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ 100 ปีที่พวกเราทุกคนร่วมสร้างปาฏิหาริย์
100 ปีแล้วนะคะ ที่บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตั้งปณิธานค่ะ ว่าจะดูแลผู้ป่วยอย่างดีที่สุด และเท่าเทียมกันอย่างเต็มความสามารถ และนี่ก็คือเรื่องราวอีกแง่มุมหนึ่งของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ วันนี้เวลาของรายการสุขกายสุขใจกับแพทยสภาและสถาบันพระปกเกล้าก็หมดลงแล้วนะคะ ดิฉันสุภาดาวิจักรชวงศ์ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ